สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาดูตัวอย่างบทเกี่ยวกับคลื่นแล้วก็ คุณสมบัติของคลื่นนะครับเริ่มจากตัวอย่างที่1เลยนะครับคลิปนี้ ตัวอย่างที่1เขาบอกคลื่นในเส้นเชือกทำให้อนุภาคของเชือกเคลื่อนที่ขึ้นลงวัดระยะจากตำแหน่งต่ำสุดถึงสูงสุด จุด11เนี่ยได้ 0.5 เมตร เมื่อจับเวลา2วินาทีนับรอบการสั่นได้8รอบ สันคลื่นที่อยู่ติดกันห่างกัน 0.2 เมตร ที่จุดเริ่มต้นมีเฟสเป็น0โอเคจงหากอไก่ แอมพลิจูดของคลื่นความถี่และความยาวคลื่นคอควายความเร็วของคลื่น คอควายขอโทษขอไข่ความเร็วของคลื่นคอควายสมการคลื่น ที่ขึ้นกับเวลา t แล้วก็ขึ้นกับการกระจัด x โอเคนะครับ ขอแนะนำให้ทุกคนหยุดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ลองทำเองก่อนด้วยตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูคลิปต่อ หลังจากทำเองแล้ว พวกเราก็มาดูที่อาจารย์ทำดูนะครับว่ามันตรงกับที่เราทำไหมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตีความโจทย์ก่อนว่าเขาให้อยากให้รู้อะไรและองค์ความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับคลื่นเป็นปรากฏการณ์อะไรนะครับพอเราอ่านปุ๊บเนี่ยมันเป็นโอ้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ สมการในรูปทั่วไปของคลื่น นะที่เราเรียนเรื่องคลื่นเนี่ยเราเรียนสมการในรูปทั่วไปออกมาเป็น a sin kx ลบโอเมก้า t นี้นะ อันนี้คือสมการในรูปทั่วไปของคลื่นอาจจะคนเขียนบวกลบแล้วแต่ทิศทางจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายใช่ไหมที่เราไปเรียนมา โดยที่ a คือ amplitude k คือเลขคลื่น k เท่ากับ2 พายแลมดาใช่ไหม2พายส่วนแลมดา โอเมก้าคืออะไรโอเมก้าคือ2พาย f เห็นไหม แล้วก็ f คืออะไร f ก็คือ1ส่วนคาบเวลานี่คือความรู้ที่เรามีในหัวนะครับถ้าไม่มีตัวนี้ก็จอดตั้งแต่แรกนะครับ ไปดูกอไก่ครับ กอไก่เขาบอกว่าจงหาแอมพลิจูดคลื่นเราก็ต้องมาตีความก่อนว่าไอ้ที่โจทย์บอกเนี่ยเขาบอกอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นอาจารย์นะอาจารย์ชอบ วาดภาพ ลักษณะของคลื่นเป็นแบบนี้แหละนี่แหละนะครับ เขาบอกว่าอะไรจากระยะต่ำสุดถึงสูงสุดของคลื่นเท่ากับ 0.5 แสดงว่าไอ้ที่เขาบอกนี่คือไอ้สูงสุดตรงนี้ ต่ำสุดตรงนี้ไอ้เนี่ย 0.5 คืออะไรครับ ไอ้เนี่ยความรู้ของเราไอ้เนี่ยคือ a ความสูงของมันคือ a 0.5 นี่ก็จะเป็น 2a ถูกไหม เนี่ย จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็น 2a เนี่ยเพราะฉะนั้น 2a ก็คือ2 amplitude 2เท่าของ amplitude เท่ากับ 0.5 ดังนั้น a เดียวก็จะเป็น 0.5 หาร 2 เราย้ายลงมาหารนะครับก็จะเป็น 0.25 ตอบเลยครับข้อแรก amplitude เท่ากับ 0.25 ครับ ความถี่เขาบอกไหมความถี่ เขาบอกว่าเมื่อจับเวลา2วินาทีรอบการสั่นได้8รอบ นะเราก็ต้องมีความรู้ครับว่าเอ๊ะความถี่เนี่ยมันคือรอบต่อวินาทีใช่ไหม มัน8รอบ8รอบ ใน 2 วินาที รอบต่อวินาทีก็คือความถี่นั่นแหละ ก็จะเป็นอะไร 4 รอบต่อวินาที ก็คือ 4 เฮิรตซ์นั่นเองครับ ตอบได้เลยครับ ต่อไปเขาถามอะไร ความยาวคลื่นแลมด้า ความยาวคลื่น ในโจทย์บอกไหม เขาบอกว่าสันคลื่นที่อยู่ติดกันห่างกันโอ้นี่ก็บอกตรงๆครับ ถ้าเราวาดรูปคลื่น สันคลื่นที่อยู่ติดกันในคลื่นรูปต่อไปก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม สันคลื่นที่อยู่ติดกันก็คือจากจุดนี้ถึงจุดนี้ เนี่ย จากนี่มาถึงเนี่ยคือแลมด้า นี่ขยับมานี่ก็แลมด้าเหมือนกันใช่ไหม สันคลื่นที่อยู่ติดกัน ก็แสดงว่าไอตัวจากรูปเนี่ย1แลมด้าก็คือ 0.2 นั่นเองนะครับ จากรูป ก็ตอบกอไก่เรียบร้อย โอเคไหมครับ ขอไข่ความเร็วคลื่นขอไข่ถ้าเป็นคลื่นที่เราเรียนในฟิสิกส์1มันเป็นคลื่นความเร็วคงที่อยู่แล้วนะครับ มันออกมาจากแหล่งกำเนิดนะครับ ความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่นะครับ นั่นก็คือ v เท่ากับ f lambda โอเคไหมครับ ต้องจำสูตรนี้ได้ แล้วก็แทนค่าเลย f คืออะไรครับ 4 เฮิรตซ์แล้วก็ lambda คือ 0.2 อันนี้คูณกันก็เป็น 0.8 ละครับ 0.8 เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ต่อไปคอควาย เราก็ต้องมาเขียนสมการในรูปของ t กับ x ก็อันเนี้ยสมการในรูปทั่วไปเนี่ยเป็นฟังก์ชันของทั้ง t และ x อยู่แล้วครับ เพราะเราก็เขียนได้เลย y เท่ากับ x และ t ใช่ไหมy แล้ว x t เท่ากับเท่าไหร่ครับa คืออะไร amplitude เราได้ amplitude มา 0.25 ก็เขียนเลย 0.25 sin อะไรครับ sin k อ้าว k ยังไม่รู้ k คือ2พายส่วน lambda เพราะฉะนั้น k เท่ากับ2พายส่วน lambda lambda คือ 0.2 อันนี้ 0.2 ก็เป็น 10 พายถูกไหมครับเนี่ยหารเป็น 10 พาย เพราะฉะนั้นก็จะได้ 10 พาย x ลบ บวกลบ เราไม่รู้เนี่ยคลื่นมันเดินทางไปทางไหนครับ ถ้าซ้ายไปขวาก็ลบก็ลบ ขวาไปซ้ายก็บวกนะครับเราเขียนไว้รูปทั่วไปเป็นบวกลบ โอเมก้าคืออะไรครับ โอเมก้ายังไม่ได้หา โอเมก้าก็คือ2พาย f ถูกไหมโอเมก้าเท่ากับ2พาย f ก็คือคูณกับอะไรโอเมก้าเท่ากับ2พายคูณกับ f f ก็คือ4เฮิรตซ์คูณกับ4ก็เป็น8พายครับ เพราะฉะนั้นเราก็เติมลงไปได้เลยเป็น8พาย t เนี่ยครับสมการในรูปของทั้ง t แล้วก็ทั้ง x นะครับ โอเค ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับคอควาย ถ้ามีงองูก็อาจจะให้แทนค่าก็ว่ากันไป ถูกไหมครับ ตรงกันไหมครับ อันนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ